สบายดีสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี บ่าวลาวเซโนเนาะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไป สองสาม มื้อเนาะครับก็ มื้อนี้สิมาถ่ายคลิปลงไปก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าบ่ได้บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยช่วงนี้ก็ มีแต่เฮ็ดเฮือนเนาะจักสิถ่ายคลิปหยังลงยังบ่ได้ไปหันไปนี่เนาะช่วงนี้ก็ เดี๋ยวแล้วเฮือนจะหน่อยแม่เพิ่นว่าเร่งเร่งเนาะ หลังออกพรรษาเนี่ยก็สิขึ้นเฮือนใหม่เนาะเดี๋ยวเฮาสิเร่งให้ตัวใดที่มัน พอเฮ็ดแล้วก็พอที่เอาที่จะนั่นเนาะ เฮ็ดก่อนแล้วก่อนขึ้นก่อนเนาะ ป่ะตอนนี้เขาจะพามาเบิ่งเลยตอนนี้เขาก็ เฮ็ดบัวก็ได้สองสามนาอันแล้วเนาะ เราสิมาซอยไอ้คักอยู่ทางเฮือนครัวนำมื้อนี้ก็ ตอนนี้บัวบ้านเขาก็ได้ไปสองอันเนาะนี่แล้วก็ ประตูใหญ่เนาะ เดี๋ยวก็เฮ็ดบัวตัวเทิงขอบตัวเทิงนี่อีกบัวรอบไปทางอีกเนาะรอบบ้านนี่ เดี๋ยวนี้มันก็ เริ่มสีงามขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ ตอนนี้บัวประตูใหญ่เขาก็กำลังขึ้นปูนไว้อยู่เนาะ นี่ ก็ไปใส่ไอ้คักแน่แล้วก็มาเฮ็ดบัวตัวนี้เขาแน่เนาะ ขึ้นปูนปลาไว้มันแห้งแล้วสิมาปั่นเนาะ บัวหน้าต่างตัวนี้ ตัวเฮ็ดแล้วไปมือก่อนเนาะ ไปเบิ่งครัวนอกบ้านเลยบ้านนี่นี่ นี่เนาะหน้าบ้านเขาก็ เสียดายแต่พื้นมันบ่สูงเนาะถ้าพื้นสูงนี่สิงามจังหน่อยเลย ไปเบิ่งทางครัวเลยทางหลังบ้านเนาะ ตอนนี้เขากำลังเฮ็ด เทพื้นไปย่างไปห้องน้ำเนาะห้องน้ำรับแขกเนาะห้องน้ำนอกบ้าน ให้คักเพิ่นก่อเนาะทีแรกว่าสิก่อโบโบเนาะโอ้มัน เพิ่นก่อแบบบ่งามปานใดเนาะเดี๋ยวเขาสิโบกบ่เทื่อ สิถามแม่วาก่อนเนาะว่าสิโบกหรือบ่โบก ไปเลยตอนนี้กำลังผสมปูนอยู่ใกล้ไอ้คักเนาะ ปูกระเบื้องปูหยังแล้วก็ หม่องล้างถ้วยเนาะม่อนเขา ท่อระบายน้ำเขาเลยก็ใส่ท่อใหญ่ไปเลยมัน นี่ เนาะห้องน้ำรับแขกแบบตัวนี้ก็สำหรับ หมู่ครู เอฟ ซี มาหรือมันไผมาก็สิเข้าห้องน้ำตัว ตัวนี้เนาะ ทางในเฮือนเนาะเบิ่งทางในเฮือนจังหน่อยกันเนาะ ในเฮือนกับซิงอันนี้เขาก็ปูเรียบร้อยเนาะ ว่าเฮ็ดนั้นเนาะอันน่ะบัวแล้วเขาสิมาเริ่ม ติดอันนี้ห้องน้ำแล้ว ติดสโคปสโคปเนาะ สำหรับฝ้าเพดานเขาก็ขึ้นเป็นที่ห้อยแล้ว ยังแต่ เสียนั้นเนาะ สีมาสักฝ้าเพดานเขาเนาะแต่ละห้องก็ขึ้นเป็นที่ห้อยแล้ว ใครแน่ละก็สิแล้วเลยแหละ นี่ ไปไปเทพื้นต่อเลย แม่สบายดีจัง
สวัสดี
<laughs>
เอฟ ซี
เห็นไหม
นี่สั่งคำเนาะ
มื่ออื่นให้ยังมื่ออื่นมื่ออื่นให้ยัง
อื่นนี่ยังบ่ฮู้แล้วยังบ่มีผู้บงการเนาะ
อยู่บงการให้น้องอันปูกระเบื้องได้อยู่หรอปูกระเบื้อง
โอเค
ใส่ปูเพิ่นปูกระเบื้องนี่ถ่านเนาะ
แทกแทกระดับไว้
เออใส่ปูกระเบื้องอันนี้
สองมือสองสามมือประมาณเดี๋ยว
ปูกระเบื้องแล้วเฮาสิมานี่เนาะมาเบิ่งนะครับพาเรามาเบิ่งห้องน้ำเนาะ ข้างหลังเนี่ย
โอเค
เขาสีให้เพิ่นเอ่อ
ครับ
สามห้องน้ำทางหลังก่อนเนาะ เด็กเฮ็ดห้องน้ำซะก่อนนี่เนาะ
เออ
ตัวนี้ก็พื้น
ตัวนี้
เฮาสิเทพื้นบ่อนให้ย่างไป
ย่างไปห้องน้ำห้องยัง
เออเนาะนี่ ไปข้างอธิบายเนาะไป ไปได้ทางไปห้องน้ำไปเฮานี่
นี่มัน
ฮะ
ตัวนี้ระดับนี้แล้วแม่นโอเคแล้ว
เออย่างไปฮะเนาะย่างไปเข้าห้องน้ำเลยบ่
ย่างตัวนี้ เข้าห้องน้ำเลยออกมานี่ไปหันเข้าเฮือนครัวเนาะ
อ๋อโอเคเนาะ มันครัวกับตัวนี้เลย เขาใส่ไม้ละแนงเนาะนี่ไม้ละแนงทาทาสี ใส่ไม้ละแนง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 แนงเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวรอเบิ่ง จังหน่อยนะครับเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้แม่แม่ว่าเพิ่นไปซื้อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูปูกะโลอะไรจังว่ากันอีกตัวนี้
เออสีใส่ไม้ละแนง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 
ตัวนี้มันนั่น
เพราะว่าให้ระบายอากาศได้ดีเนาะ
ตัวนี้มันควันไฟควันอย่างนี้
เข้าไปห้องน้ำตัวนี้เฮาเนาะมีมีอย่างไรนี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำนี่ ตัวนี้ก็ปูกระเบื้องออกมาเลยนี่
ปูกระเบื้องเนาะ
ห้องน้ำห้องก็ยังหมดแล้วเนาะ ปูกระเบื้องห้องน้ำห้องนี้แต่ห้องใหญ่แล้วแล้ว
ตัวนี้เฮ็ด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 ก็ดิ่งบ่หรือว่าธรรมดา
เอ่อ แบบเดียวกันนะซื้อสโคงมาแล้วเนาะ ไปไปเบิ่งทางหลังนู้นว่าชื่อให้ไอ้ครับ เพิ่นอ่า <coughs>
ครับครับ
เออสับก่อนเนาะ
นี่สาบ
นี่เลยเนาะ
นี่เลยสาบ
น้ำตั้งแต่ฝนฝนตกหา ฝนตกมากับน้ำกับอ่างเต็มเนาะเดี๋ยวเขาสิดูดขึ้นเลยดูดขึ้นมาแรงนี่
เดี๋ยวปูกะโลแล้วก็จังสาบตัวนี้
เออสาบตัวนี้สาบสาบแบบว่าบ่ให้น้ำไหลลงเนาะ
นั่น
เวลาฝนตกบ่ให้น้ำไหลซึมลง
เฮ็ดขอบนี่ก่อน
อืม
เฮ็ดขอบอัดเลย
อันนี้ก็เป็นน้ำอย่างก็เออน้ำน้ำอาบเนาะถอตัวนี้เนาะเอาต่อลงมานะพี่เนาะ เดี๋ยวสิดูดน้ำออกได้ครับเนาะ
ตัวนี้ก็แม่นนั่นแต่ว่าสมมุติเฮาวันกัดน้ำเนี่ยเฮาสิก่อขึ้นเพียงนี้บ่
ฮะ อืม
ประมาณนี้เนาะ
บ่ดอกบักเทือกก็ทำนั่นแหละใส่ฝามาปิดเลย
เออปิดอาศัยปิดซิ
ปิดฝาแล้วก็เขาสาบระยะนะสาบบ่ให้น้ำซึมนะเพราะว่าฝนตกมาบ่ให้น้ำซึมลงมา
อืม
เพราะว่าอันนี้เขามันฝนตกลงมาจากนี้เนาะเลยน้ำเลยเต็มเนาะ นี่แล้วก็บ่อนซึมบ่อนล่องดินจี้น้ำ
นี่บ่นั้น
อืม
ก็บ่เสียบ
มันก็บ่เจ็บน้ำซึมลงไปเนาะ มีป่าได้ครับนี่ มีปลาดุกใหญ่น้ำเลยตัวอยู่นี่นะ
เออเห็นปลาเข่งแน่ปลาปลามันจัง
เออปลาซิวปลานั่นนะ
เดี๋ยวสิมาเก็บดูด
ป่ะ ป่ะตอนนี้เราจะไปเท พื้นทางอย่างเนาะทางเดิน เป็นเข้าห้องน้ำแล้ว สำหรับผู้ใดยังว่างก็มามาอันยกปูนให้ช่อยเด้อ เอฟซีเฮานี่ก็
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จักกันล้านเดียวเนาะ ฮะ
สามพันล้านไป
บ่ให้จันจะช่วยได้ให้ มาล้านนึง มาแล้วจ้างประเทศนะ โอ้ยเนาะ น้องเนาะ แล้วเดี๋ยวแล้วเลย ข่าวแต่ว่า มันก็ถึกถึกถึกว่าไปจ้างคนเฮ็ดหรอวะ จ้างคนเฮ็ดเราเป็นเราจบ
ถ่ายมื้อนี้ลงมื้อนี้ลงคลิปนี่เนาะ มื้อนี้วันที่หยังครับครับ
ที่เถอะ
สิบเออวันนี้เลขออกวันนี้ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดมื้อนี้น่ะ
ที่เศร้าเศร้าไป
วันนี้เลขออกมีไผถือเลขน่ะเนาะ วันนี้เฮาซื้อไป สี่เก้ามันออกสี่หกวันนี้เนาะ
ก็เอา
ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
เหลือจัก
เรือบ่
น่าเหลือเนาะ
เทกายไปเลยถ้าเหลือก็เทเทกายไว้บนทางอย่างนี้ ลงในแมลงเนาะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาจะไปลงเลย เพราะว่าโบโบมีคลิปลงสองสามมือนะ ว่าจะไปถ่ายใส่เบ็ด เบิ่งจะบอกเราไปถ่ายใส่เบ็ดป่าเบ็ดกบเนาะ เนี่ยอยู่ในกินก็บ่ค่อยมีเลยเดี๋ยวนี้มันกินเบิดแล้ว
มันเบิดฝุ่นละ
เดี๋ยวเราจะไปหาใส่เบ็ดเนาะใส่เบ็ดป่าลงมา ใส่เบ็ดป่าน้องเฮาเลย กบกันพ่อมีเนาะกบกะ ข้าวเวียกข้างานช่วงนี้เนาะยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายไปช่วงนี้เนี่ย มีคลิปอยากจะเบิ่งกันก่อนเด้ออย่าพอเบื่อกันเด้อ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นเบื่อเนาะลงคลิป อยู่บ้านอยู่เพื่อนรายการเบื่อ เดี๋ยวออกไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกเนาะ
เดี๋ยวไปทำแพ้ก่อน
ไปเซนูบ่หรือไปไปนอกเมืองเนาะเดี๋ยวจะไปเพิ่ง แล้วแวะขึ้นเพื่อนแล้วเนี่ยใครเนี่ยนี่ อ่อนสาม เดี๋ยวมื้ออื่นก็ลุยเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ปลาให้เพื่อนเลย
มีแต่งานกับงาน
เกี่ยวข้าวนะมื้ออื่นเนาะ ลุยเกี่ยวข้าวประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดี๋ยวปะ เกี่ยวข้าวแล้วก็มาสร้างบ้านต่ออีก
สร้างบ้านต่อ
ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็จะ ตัวใดมันหมดแล้วเขาจะมามาเฮ็ดเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดพอได้อยู่ก่อนส่วน ออกพรรษาในมื้อไหนวะไอ้ครับวะ ออกพรรษามื้อไหน
วันที่สิบเก้าเออสิบเจ็ด
อ๋อสเก็ตออกพรรษาเนาะ
ฮอดสามสิบฮอดสามสิบ
อ๋อ เดี๋ยวเลยน่าจะวันที่ ให้แม่เพิ่นหาเวลาเนาะประมาณวันที่ เริ่มวันที่เดือนหน้าแล้วเดือนหน้าแล้วขึ้นเฮือนใหม่เนาะ เอฟ ซี ใครก็มาเด้อขึ้นเฮือนบ้านใหม่เด้อ <laughs> มีระวงไหมครับ
ฮะ
มีระวงไหน
นี่เล่นดงนิ้วเลย
จ้างมือคีย์บอร์ดมาพร้อมเลย
ดงนิ้วเลย
บอจ้างหมู่คู่เข้ามาอีกเนาะส่วนหมู่คู่เขา
เอออยู่อยู่นี่ฮะ ตามมาเนาะ
ให้หมู่เขามาเล่นคีย์บอร์ดให้เนาะ
อ่ะ
ใครอยากมาร้องเพลงก็มาเด้อ
อาจารย์อาจารย์นักดนตรีบอก อาจารย์นักดนตรี เอาเอาอยู่ใส่มึงที่บอกนะ
อยู่นี่แหละ
เดี๋ยว
เนี่ยเลย
เอานานาลูกก็ได้ ไปบุกต้องประหยัดมันบ่อย
ปั่นบ่ปั่นบ่ปั่น
เขาบอก ปั่น รีบรีบ
บ่ปั่นเลย ไปปูนยังไงบ้างครับ
ลายเติบอยู่
ปูนสิบเรือบ่เนาะ
เหลืออยู่บ่ลายแล้ว
เออถ้าเรือเฮาที่เทเพิ่มไปฮะเนาะ โอเคเทลายไปหันใส่
เหลือบ่ลายแล้ว
อ๋อพอดีพอดีบ่เรือบ่เรือเรือน้อยหนึ่งเรือกัน
เหลือบ่ลาย
เออเรือบ่ละ ตอนนี้ก็กำลังแดดเนาะช่วงนี้ก็ สองสามโมงนั่นเลยก็ แดดกำลังร้อน ตักเลยออนออนกองเดี๋ยว บอกออนกองไหมครับ ให้ครับเป็นเป็นเสียงมันเหมือนตรงนี้ขึ้นมา ลองเพลงสาวเซโนให้ฟังดู
บ่เป็น
สาวเซโนไอหักน้องก็ไผ
เย็นมาละ
น้องคง น้ำใจ เหมือนเซโนนาน ที่ให้พ่อแม่นางสู่ขอ ไปถาม ถามมือคีย์บอร์ดมันก็ได้แต่ร้องเพลงเนาะ เปิดเพลงให้ครับ ฮะ
เหรอ
ลองฮักสาวเซโนเลยนะ
เออ
มีฮักอยู่บ่สาวเซโนเนาะ
มีเหรอเยอะแยะ
สาวเซโน มีคนงามนะสาวเซโนเนาะ โบกล้าร่มเพิ่นเนาะเซโนคนงามหลาย จะพอหรือจะเหลือว่ากันทุกที
เรือปลายเนาะ เรือลำล้อนะ
เหลือเรียบร้อยวะ ไม่เหลือได้ ตอนนี้แล้วไปทีมไว้เนาะ ทางเดินไปห้องน้ำของเราเนี่ย ปูนที่เหลือบัดบัดหน้าปูนเท่าเหลือจะมาเทใส่อัน ตรงน้ำบาดาลเท่านั้น ไปพานี้เราจะไป เฮ็ดบัวหน้าต่างถ่าเลยเนาะ ตัวนี้ท่านเฮ็ดบ่ตัวนี้เนาะบัวเนาะ บ่ท่านเฮ็ดก็บ่เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวซับบัวแล้วเราเปลี่ยนสีบ้านนี้ใหม่เนาะเปลี่ยนสี สีเอ่อสีพ่นบุหรี่เนาะ ไป เฮ็ดบัวตัวนี้แล้วก็ พักก่อนมัน บัวประตูใหญ่เนาะ เสาที่เขาจะเทียนอะไรเสานี่นะ แม่ว่าปูกระเบื้องมาแม่เพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวเขาจะจับบัวแล้วจะปูกระเบื้องเนาะ ใส่บัวบัวคันเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มมา เป็นบัวสองเนาะ มาให้ คักปั่นก่อน เดี๋ยวให้ช่างปั่นเลย จะให้เจ้าปั่นตัวนี้เนาะลองมึง ปั่นรถปั่นคือปูนธรรมดาเนี่ย
เอากล้องเอาโฟมหรือว่า โฟมมันกล้องมันนะมั้ง
เสร็จละ โฟมมือแล้ว ฉีดน้ำเหมือนปั่นปั่นมาก็ได้ หรือว่าเกียงนั่นก็ได้เกียงเหลืองเออเกียงขีดฟ้านะ ปั่นแล้วนะลั่นมันเรียบ
ผมไม่ได้ขีดก่อนว่า
บอกว่าปั่นร้อยทันที ปั่นแล้ว แกเบียร์ว่าจะ สองขวดบอกไป
ฮะ
เขียนว่าเบียร์
เป็นเป็นไง
เบิกเงินอะไรเนี่ย
ฮะ
เบิกเงินเลยบ่ เบิกเงินอะไรเงินมันก่อน
เออไล่บนก่อน
ไปนั่งไล่อยู่พุ่นแหละ สีน้ำมันก็ปั่นปั่นปั่น อะไรมันหมดแล้วนะใส่ปูน เอาเดี๋ยวแล้วเสร็จเราสิมา เปิดให้เบิ่งบ้านหนึ่งเนาะ ตัวเทิงน่าจะเฮ็ดไว้เฮ็ดมื้ออื่นตัวเทิงนะเฮ็ดสองอันนี้ก็พอกันมั้ย
เอาตั้งให้มันเยอะ
เนาะตอนนี้บัวเฮาก็ แล้วไปทีมห้อยเนาะประตูหน้าต่างใหญ่เฮาก็ มาเอาสิต่อมื้ออื่นเฮ็ดตัวนี้เนาะตัวเทิงนี่ เดี๋ยวมียังบ่แห้งเนาะหน่อยหนึงเนาะเดี๋ยวรอมันแห้งก่อน เราไปเบิ่งมุมกว้างเนาะบัดนี้เนาะ มุมกว้างประมาณนี้เลยเนาะนี่ ถ้าเปลี่ยนสีใหม่มันออกมาเป็นแบบไหนเนาะลองติดตามนำกันตอนต่อไปอีกมึงเนาะ บัวก็ยังบ่แล้วเนาะสีก็ยังบ่ เห็นจะเป็นยัง
สบายเด้อ
อ๋อสบายดีแม่
สบายดี
อยู่ไกลเนาะ มาตรวจเบิ่งงานอีก เอาเบิ่งมุมทางพีกเนาะบ้านหนึง นี่ มันครัวของก็ยังบ่แล้วเนาะ ใส่ไม้ระแนงทาทรงทาสีแล้วก็ ดูดีขึ้นจังหน่อยเนาะเฮือนครัวของก็ สำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันเนาะพอกันคลิปใหม่เด้อ สบายดีบ๊ายบาย